สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับโลจิสติกส์นะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กันต่อกับเรื่องการขนส่งคมนาคมทางน้ำกันนะครับล่าสุดนะครับพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับเปิดเผยผลการประชุมเวิร์กช็อปครับเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งทางน้ำนะครับว่า แผนเร่งด่วนในระยะสามปีหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นจะใช้วงเงินดำเนินการประมาณ สองพันสองร้อยหก ล้านบาทครับประกอบด้วยการทำเทียบเรือชายฝั่งแหลมฉบังนะครับ ศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางเรือแหลมฉบังโครงการศึกษาจัดทำท่าเทียบเรือสำราญที่กระบี่และสมุยจัดทำระบบป้องกันตลิ่งในโครงการพัฒนาร่องน้ำป่าสักนะครับซึ่งถ้าเห็นในเพจที่ขึ้นตอนนี้จะเป็นมูลค่าของโครงการต่างๆนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมนะครับสินค้าทางน้ำจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการขนส่งทางน้ำในปัจจุบันและพยายามให้ค่าขนส่งทางน้ำเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อตันต่อกิโลเมตรนะครับ ในส่วนของการพัฒนาการขนส่งทางน้ำในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนั้นครับจะมีการสร้างท่าเรือในเขตแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นอีก สิบเก้า แห่งใช้งบลงทุนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อเชื่อมต่อการคมนาคมจากทางน้ำสู่ทางบกโดยรถขนส่งสาธารณะนะครับหรือทางรางโดยใช้รถไฟฟ้าได้ทันทีและปลอดภัยซึ่งในปีแรกครับจะนำร่องสร้างเก้าท่าเรือก่อนคาดว่าจะใช้วงเงินประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับ
ค่ะเราไปดูเรื่องของสะพานกันบ้างเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมีสะพานที่มีลักษณะที่สูงกว่ามาตรฐานเยอะทีเดียวถ้าเกิดการขนส่งทางเรือเข้าออกนี่ต้องมีการตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่ามีความสูงต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าจุดหก เมตรค่ะดังนั้นนะคะจะต้องมีการปรับยกให้สูงขึ้นค่ะเพื่อให้เรือสามารถผ่านไปได้และสะพานที่มีความสูงต่ำกว่ามาตรฐานนั้นก็มีด้วยกันสามสะพานในกรุงเทพรวมทั้งปริมณฑลนะคะก็คือสะพานพุทธค่ะสูง
ครับ
สี่จุดเจ็ด เมตรสะพานกรุงธนบุรีสูง ห้าจุดหนึ่ง เมตรค่ะแล้วก็สะพานนวลชวีสูง ห้ จุดสาม เมตร แล้วก็ยังมีการเจรจาเพื่อยกสะพานขึ้นแล้วยังต้องพูดคุยเรื่องการออกแบบเรือด้วยค่ะว่าไม่ให้เรือนั้นสูงกว่าเกินความจำเป็น
ครับ
ถ้าเกิดเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือประสิทธิภาพของเรือค่ะต้องสามารถแล่นผ่านร่องน้ำได้ทั้งปีนะคะดังนั้นการขุดลอกต้องมาค่ะเขาบอกว่าต้องให้มีมาตรฐานด้วยเพราะที่ผ่านมาเดี๋ยวขุดลอกไม่ดีน้ำท่วมแล้วเกิดในเรื่องของการขนส่งทางเรือไม่ได้มาตรฐานอีกแม่น้ำสำคัญที่ต้องมีการดำเนินการก็คือแม่น้ำแม่กลองค่ะแม่น้ำปิงวังยมนาคแม่น้ำป่าสักซึ่งคาดจะเสร็จสิ้นนะคะปี
ครับ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งบลงทุน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทแล้วก็อย่างนี้นะคะจะมีวงเงินของการขุดลอกร่องน้ำแล้วยังรวมไปถึงเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตลิ่งค่ะเพื่อป้องกันการกัดเซาะของสองฝั่งแม่น้ำการจัดพื้นที่สาธารณะเพิ่มพื้นที่จักรยานให้สามารถเดินทางด้วยความสะดวกได้มากขึ้นด้วยขณะที่ดินที่ตะกอนที่มีการขุดลอกร่องน้ำขึ้นมาจะนำไปเป็นวัสดุก่อสร้างทำปุ๋ยอินทรีย์ต่อไปซึ่งแผนระยะยาว สิบ ปีนั้นประเมินนะคะว่าจะใช้เงินลงทุนประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันล้านบาทส่วนการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามจะรวมไปถึงการสร้างศูนย์ขนส่งสินค้าการสร้างเส้นทางขนส่งเชื่อมท่าเรือปากปารา
ครับ
แล้วก็สร้างท่าเรือสงขลาท่าเรือชุมพรท่าเทียบเรือสำราญแล้วก็แนวป้องกันตลิ่งรวมทั้งขุดลอกร่องน้ำด้วยค่ะ
ครับก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ต้องมีการดำเนินการการเราลองไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกันครับ
แผนแม่บทแล้วก็แผนงานโครงการเร่งด่วน ดำเนินการในปีห้าแปดแล้วก็จะของงบเพื่อเริ่มดำเนินการเนี่ยในปีห้าเก้าหากมีงบประมาณเหลือในส่วนของปีห้าแปดก็จะดำเนินการได้บางส่วนทั้งนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของโครงการทำทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนสองฝั่งที่เรา ทำ ลำน้ำนั้นเนี่ยก็จะมีการดำเนินการในสองสามลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือจะเสริมความแข็งแรงของตลิ่งฝั่งแม่น้ำ ไม่ให้มีโอกาสที่จะดินทรุดพังทลายหรือว่า ล่มลงมานะครับส่วนที่สองก็คือเมื่อ ทำเรื่องของความแข็งแรงเรียบร้อยแล้วก็จะจัดเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นสวน สาธารณะให้พักผ่อนแล้วก็เป็นพื้นที่ขี่จักรยานนะครับก็จะมีหลายช่วงจะเป็นช่วงจากหมู่บ้านถึงหมู่บ้านหรือจะเป็นช่วงจาก ตลาดไปสู่ชุมชน ในพื้นที่ไม่ไกลไม่ไกลมากนัก ในกรณีที่เราขุดลอก ดิน ขึ้นมาเนี่ยจะใช้ประโยชน์สองสามทางเช่นกันก็คือใช้ในเรื่องของการเป็นวัสดุก่อสร้างกับใช้เป็นวัสดุผสมในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะเห็นตรงนี้แล้วแหมดีใจเพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยเราจะโดนต่อว่านะว่าการขนส่งของเราเนี่ยไม่สุขสบายเท่าไหร่เลยแล้วก็ไม่ค่อยมีการพัฒนาไม่เหมือนแถบประเทศอาเซียนเขาโอ้โหพัฒนาไปถึงไหนถึงไหนแล้วเขาบอกว่าตรงนี้ก็มีเรื่องของท่าเรือท่าเทียบเรือใช่ไหมคะแล้วยังมีพวกสนามบินย่อยๆที่ประกาศออกมาอีกโอ้หกแห่งก็เชื่อมกับตลาดอาเซียนก็น่าจะแบบต้นเรื่องของการลงทุนเรื่องโลจิสติกส์ได้ดีเลย
ครับ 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 ครับอืมใช่ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่เราได้รับชมข่าวคมนาคมทุ่มเงิน สองพัน ล้านบาท เพื่อสร้าง การขนส่งทางน้ำในระยะสั้นนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง และจะดูว่าผลประโยชน์ที่ได้จากข่าวนี้เป็นยังไงค่ะ
ประโยชน์จากการที่เราได้รับชมข่าวนะคะ การขนส่งทางน้ำมีดังนี้ค่ะ
ดีข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถขนส่งสินค้าได้จำนวนมากในราคาขนส่งต่ำกว่าประเทศขนส่งอื่นๆ สามารถขนส่งสินค้าน้ำหนักได้มากกว่า ประเทศอื่น และเหมาะกับการขนส่งระยะทางไกลข้ามประเทศได้ ข้อสองไม่ต้องเสียค่าบำรุงเส้นทางหรือซ่อมแซมเส้นทาง ข้อเสียข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อจำกัดคือล่าช้ามากๆ มีเส้นทางขนส่งจำกัด เช่น ทะเล แม่น้ำ คลอง ทำให้ถึงเป้าหมายยากลำบาก จึงต้องมีการส่งร่วมกับวิธีการอื่นๆ สอง เส้นทางการเดินเรือบางแห่งสามารถใช้ได้บางฤดูกาล สาม ถูกแรงกระทบ ต่อธรรมชาติมาก มรสุมน้ำแห้ง น้ำท่วมเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือ
ค่ะสำหรับข้อดีและข้อเสียในการขนส่งทางน้ำนะคะ
หนึ่งนะคะ เพื่อต้องการส่งเสริมสินค้าทางน้ำในปัจจุบัน สอง เพื่อต้องการพัฒนาการขนส่งสินค้าทางน้ำในเขตกทมและปริมณฑล สาม เพื่อส่งเสริมการเชื่อมต่อการคมนาคมทางน้ำสู่ทางบกนะคะ โดยรถขนส่งสาธารณะและอื่นๆ สี่ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งทางน้ำและจัดทำระบบป้องกันตลิ่งในโครงการพัฒนาร่องน้ำป่าสัก ห้า เพื่อสร้างความปลอดภัยในการขนส่งทางน้ำค่ะ
สิ่งที่ยืนยันว่าภาคการส่งออกของไทยได้ขยายตัวเป็นบวกอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะมาจากตัวเลขดัชนีทางเศรษฐกิจต่างๆแล้ว ยังเห็นได้ชัดเจนจากการแข่งขันด้านการให้บริการขนส่งที่เป็นที่ต้องการมากขึ้น โดยเฉพาะการขนส่งทางอากาศจากความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นหลังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก เช่นเดียวกับการบินไทยที่ในระยะหลังมีสินค้าที่ต้องการการขนส่งทางอากาศเพิ่มมากขึ้น ทำให้ปีนี้ต้องตัดสินใจทำสัญญาเช่าเครื่องบินจากสายการบินเซาเทิร์นแอร์จำนวนสองลำ เพื่อนำมาใช้ให้บริการขนส่ง เพื่อให้การขนส่งสินค้าจากประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้น ไปถึงยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถือเป็นการเพิ่มช่องทางการขนส่งที่สะดวกและรวดเร็วให้กับผู้ประกอบการส่งออก เครื่องบินลำนี้ค่ะเป็นเครื่องบินของการบินไทยที่เช่ามาเพื่อให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศโดยเฉพาะหลังจากที่การให้บริการขนส่งสินค้าใต้ท้องของเครื่องบินโดยสารนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ ซึ่งข้อจำกัดของการบรรทุกใต้ท้องเครื่องบินของเที่ยวบินโดยสารคือไม่สามารถกำหนดปริมาณการขนส่งได้ชัดเจนเพราะต้องขึ้นอยู่กับปริมาณและสัมภาระของผู้โดยสารในเที่ยวบินนั้นๆรวมถึงเส้นทางการบินที่อาจจะไม่ตรงกับปลายทางการขนส่งสินค้าที่ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งเมื่อเปลี่ยนมาใช้บริการด้วยเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วนอกจากจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะได้รับการรองรับมาตรฐานเรื่องเสียงที่สามารถให้บริการไปยังสนามบินได้ทุกแห่งโดยไม่ติดข้อจำกัด ที่เห็นเป็นห้องโล่งๆอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือภายในของเครื่องบินขนส่งสินค้าที่นอกจากจะสามารถรองรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ได้แล้วยังเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่ต้องการความดูแลเป็นพิเศษอีกด้วยสามารถรองรับการบรรทุกสินค้าได้ถึงเที่ยวละหนึ่งร้อยสองเมตริกตันเลยทีเดียวค่ะ สินค้าหลักๆที่นิยมส่งออกผ่านทางอากาศก็คือสินค้าประเภท ไอ ที เช่นชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์สินค้าประเภทวัตถุอันตรายรวมถึงสินค้าเกษตรกรรมของสดอย่างผักผลไม้ดอกไม้และสัตว์มีชีวิตซึ่งเมื่อบวกกับการเปิดให้บริการ Cold Storage Service เพื่อดูแลสินค้าที่ต้องการการควบคุมความเย็นตลอดกระบวนการขนส่งก็น่าจะทำให้การขนส่งสินค้าถึงปลายทางมีคุณภาพสูงสุดเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคทั่วโลกถึงคุณภาพของสินค้าไทย
คือตอนนี้เนี่ยปริมาณการขนส่งสินค้าของเราเนี่ยโดยปกติถ้าไม่มี freighter คือไม่มีเครื่องบิน เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองลำนี้ที่เป็น cargo โดยเฉพาะเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งประมาณ สี่หมื่น ตัน ปีที่แล้วไอ้เดือนที่แล้วเนี่ย freighter สองลำก็เพิ่งเข้าเข้ามาให้บริการ ก็ได้ หนึ่งหมื่น ตัน แต่เวลาที่ทำงานเต็มที่แล้วเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น ตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณการขนส่ง สินค้าของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ขึ้นพอสมควรจากการที่ ที่เราสามารถที่จะนำ เครื่องบิน cargo พิเศษสองลำมาใช้ได้ รายได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ รายได้จากการขายสินค้าประเภท cargo เนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถือได้ว่าการลงทุนครั้งนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของระบบขนส่งไทยเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการขนส่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างที่เคยคาดหวังไว้นพกรยงทองถ่ายภาพอุตสากรพงช้างเนชั่นทีวีรายงาน
ค่ะหลังจากที่เราได้รับชมข่าวการบินไทยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์ข่าวกันค่ะ ว่ามีข้อดีข้อเสียและประโยชน์ที่ได้รับจากข่าวยังไงนะคะ
ค่ะสำหรับข้อดีข้อเสียของการขนส่งทางอากาศนะคะ
หัวข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะมาวิเคราะห์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ บริษัทการบินไทยนะคะ ได้มีการเช่าเครื่องบินจากบริษัท Southern Air เป็นจำนวนสองลำนะคะ เพื่อจะนำมาใช้ในการขนส่ง ให้การขนส่งจากประเทศไทย ภูมิภาคแปซิฟิก ไปถึงยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มช่องทางความสะดวกและรวดเร็วในการขนส่งสินค้านะคะ ให้แก่ผู้ประกอบการการส่งออก และเครื่องบินลำนี้นะคะ ยังตอบสนองความต้องการของลูกค้า แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะได้รองรับมาตรฐานของของเรื่องเครื่องเสียงนะคะ และสามารถเข้าบริการสนามบินได้อย่างทุกแห่ง โดยไม่ตัดข้อจำกัดค่ะ แถมยังเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ สามารถรองรับน้ำหนักของสินค้าได้เที่ยวละมาก ๆ ดังนั้นการลงทุนในครั้งนี้ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของระบบการบินไทย ให้เข้าใกล้เป้าหมายของความเป็นศูนย์กลางของการขนส่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ได้บรรลุเป้าหมายอย่างที่คาดหวังไว้นะคะ
ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการชมข่าวการขนส่งทางอากาศนะคะ
หนึ่ง เพื่อให้การขนส่งของไทยภูมิภาคแปซิฟิกสู่ยุโรปอย่างมีประสิทธิภาพ และถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดโลก สอง เพิ่มช่องทางความสะดวกรวดเร็วให้ผู้ประกอบการส่งออก และยังสามารถให้บริการสนามบินได้ทุกแห่งโดยไม่ติดข้อจำกัด สาม เพื่อเพิ่มศักยภาพศูนย์กลางขนส่งของไทย ในด้านคมนาคมขนส่งทางอากาศที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และเข้าสู่ตลาดโลกได้อย่างรวดเร็ว สี่ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคทั่วโลกในคุณภาพสินค้าของไทย ซึ่งมีการบริการดูแลสินค้าพิเศษแบบครบวงจร และมีคุณภาพสูงสุด ห้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรื่องของเสียง และสามารถให้บริการสนามบินได้ทุกแห่งโดยไม่มีข้อจำ